บ้านฟุรุยะของพวกเราก็เป็นวัดอย่างที่เห็นนี่แหละ ในระยะนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย แต่ที่ยังเหมือนเดิมก็คืองานบ้านและการเก็บกวาดทุกอย่าง ยังคงเป็นหน้าที่ของฉันฟุรุยะเมโร
เรอาอย่าอยู่ข้างนอกนานนักสิ วันนี้แดดแรงนะรู้ไหม
ขอโทษนะคะ อืม อ่ะ เมโรจัง อ้าว
อะไรของเขานะเออนี่เข้ามาในบ้านเถอะ
อืม อืม
เอาล่ะสำหรับท่านผู้ชมทุกท่าน เขากำลังสนใจว่าพี่กับคุณเรอาจะเป็นยังไงต่อไปสินะ แต่ว่าวันนี้หยุดสนเรื่องนั้นชั่วคราว แล้วก็มารับชมเรื่องราวของฉันฟุรุยะเมโระแทนดีกว่านะ
นี่เมโร
หืม
眠れない夜に聞いた物語が絵空事だとしたら。
ซังกะ เรอา
永遠を知るより快楽を求めて今を悔やんでしまうのは心の深くに住み着いた影から逃げるためだとしたら、それでもあたしはあたしを愛していられるなら、半分に割れた太陽が朝を連れてきて、闇になれた神経をじわり刺激する。置き忘れた呪いはあえてそのままで、シナリオの消えた物語だ。自由に自由に舵を取ってもっと高くへ舞い上がって。
พ่อจะออกไปข้างนอกแล้วนะ
มือของแม่
วันนี้จะกลับค่อนข้างดึกเหรอคะ
ใช่ จะไปเยี่ยมบ้านญาติโยมสามแห่งนะไม่ต้องเตรียมข้าวเย็นเผื่อพ่อหรอกนะ
ค่ะเข้าใจแล้ว
ส่วนจิฮิโร่ก็บอกว่าไม่ต้องเตรียมเหมือนกันเพราะอยู่กับเรอาจัง
อย่างนั้นเหรอคะ
เจ้าจิฮิโร่น่ะพูดออกมาว่าจะรับผิดชอบเขา ที่แรกพ่อยังห่วงอยู่ว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ก็มุ่งมั่นเกินคาดเลยนะ
คนอย่างพี่เนี่ยนะ
ปกติเห็นเอาแต่ขี้เกียจจะทำอะไรก็ต้องพึ่งพาลูกทุกอย่างแท้ๆ
อืม
แถมยังบอกด้วยว่าต้องปกป้องเขาให้ได้เด็ดเดี่ยวขึ้นเยอะเลยนะเจ้านั่นน่ะ หืม นี่เมโร
ฮะ
เอาแต่กวาดอยู่กับที่แบบนั้นน่ะมันจะสะอาดได้ยังไงแล้ว
อืม
งั้นพ่อไปก่อนละนะ
ฮะ อืม ใช่ เหมือนที่พ่อพูดนั่นแหละ นี่อาจจะเป็นครั้งแรก ที่ฉันได้เห็นพี่ชายเป็นแบบนี้ก็ได้ พี่ชายที่พยายาม ตั้งใจทำอะไรบางอย่างเพื่อใครสักคน
ว้าว นี่ไงยอดเลยใช่ไหมะ เขาบอกว่าทั่วโลกมีผู้พบเห็นซอมบี้เพิ่มขึ้นอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับมนุษย์เร็วๆนี้ก็ได้
เพื่อนร่วมห้องของฉัน ชิโนดะอิจิเอะ
เฮ้ซอมบี้อะไรกันไม่มีหรอก
ส่วนคนนี้คือยาสกะมิโกะ
ถ้าถ้ามีจริงแล้วก็ป่านนี้ทีวีคงจะออกข่าวหรือขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไปแล้วล่ะ
หืม
นี่ก็เธอโดนหลอกอยู่นะ ก็บอกไปแล้วไงว่ารัฐบาลจงใจปิดข่าวนะ ในเน็ตเขาก็ว่ากันแบบนั้นแหละ
แต่ว่าถ้าซอมบี้เพิ่มขึ้นเยอะขนาดนั้นจริงๆอย่างน้อยพวกเราก็น่าจะเห็นผ่านตากันบ้างนะ
นั่นแหละ
เอ๊ะ
มีซอมบี้อยู่จริงๆอยู่ใกล้ๆนี่เอง
มีแล้วจังเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นสักหน่อยเอ้ยไม่ใช่สิจะบอกว่าตอนนี้ฉันกำลังสงสัยใครบางคนแบบสุดๆไปเลย
เอ๊ะ
ยามาโนะอุจิที่สอนศิลปะ
อาจารย์ยามาโนะอุจิเหรอ
ใช่ยามาโนะอุจินั่นแหละ
หืม
เมื่อวันก่อนฉันนึกได้ว่าลืมของเอาไว้ในห้องศิลปะฉันก็เลยเข้าไปเอา น่าแปลกนะเพราะเวลาแบบนี้ไม่น่าจะมีใครอยู่ ฉันก็เลย
อ้าวกินซะเป็นเด็กดีนะ อร่อยไหมจ๊ะอ้าเอาไปอีก
ฉันเห็นชิ้นเนื้อที่ชุ่มไปด้วยเลือดอยู่ในมือของเขา เขากำลังเอาเนื้อให้ตัวอะไรบางอย่างกินอยู่และไม่ใช่แค่นั้นนะ
อืม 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 ถ้าเป็นอาจารย์ยามาโนะอุจิฉันก็สงสัย เพราะว่าอาจารย์ปกติแล้วจะขับรถมาโรงเรียนทุกวันนะนะ หืม ดูยังไงก็ต้องเป็นสิ่งมีชีวิตแน่ ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ซอมบี้หรือเปล่าแต่หน้าขนลุกยังไงก็ไม่รู้
อืม
อ๋อจริงด้วยสิ
ฮะ
พวกเธอคิดว่าหมู่เนี้ยอาจารย์ยามาโนะอุจิท่าทางแปลกๆไปหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ
ฉันเห็นแล้วก็คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์นะ
อ๋อรู้แล้วล่ะ ยามาโนะอุจิไม่ใช่มนุษย์บนโลกนี้ไง
อย่างนั้นเองเหรอ
เขาเป็นซอมบี้
แล้วตัวที่อาจารย์ให้อาหารตอนนั้นล่ะ
ฉันว่าน่าจะเป็นลูกซอมบี้ไม่ก็ตัวอ่อนของซอมบี้ละมั้ง แต่ไม่ว่าจะคิดยังไงก็ต้องเป็นซอมบี้แน่นอนเลยดีละ งั้นพวกเรามาช่วยกันหาหลักฐานที่ว่ายามาโนะอุจิเป็นซอมบี้กันเถอะ
เราสามคนเนี่ยนะ
ก็ใช่อะสิเพราะพวกเราคือผู้เจาะลึกเรื่องซอมบี้ซอมบี้ Scoop Hunter ไงล่ะ
พวกเราเป็นอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้สิ
อืม เอาละ ขอโทษที่คอยนะ เดี๋ยวฉันจะให้เธอกินเยอะๆเลยนะจ๊ะ <laughs> เอาละวันนี้ก็กินให้เต็มที่เลยนะ
เฮ้ยฉันชักจะกลัวขึ้นมาแล้วล่ะ
พูดอะไรของเธอพวกเรากำลังจะได้เห็นซอมบี้ด้วยตาตัวเองแล้วนะ
อืม
นี่จะออกมาแล้ว
เอาสิ
เอ้ยเออ
จะจะจระเข้ตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของอาจารย์เหรอคะ
ใช่จ้ะ น่ารักใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์คะทำไมต้องพาจระเข้มาที่โรงเรียนด้วยอ่ะ
ครูเป็นห่วงนะสิจำได้ไหมที่เขาออกข่าวว่ามีคนเลี้ยงจระเข้แล้วทำหลุดออกจากบ้านไปน่ะเพราะอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าว่ากันตามจริงแล้วเป็นเพราะครูไม่อยากอยู่ห่างจากเด็กคนนี้แม้แต่วินาทีเดียวต่างหากล่ะ ก็เลยจับใส่กระเป๋าและเอาไปซ่อนไว้ในห้องศิลปะเหรอคะ จ้า และเวลาหลังเลิกเรียน ตอนที่ครูให้อาหารกับเขาน่ะมันทำให้ครูรู้สึกสุขใจมากๆเลยละจ้า อ๋อ เด็กคนนี้เขาชอบกินเนื้อมากเลย
เอ้ย เออว่าแต่อาจารย์คะหมูนี่ดูผอมไปนิดนึงนะคะอาจารย์ไปทำอะไรมาเหรอคะ
<laughs> อ๋อเรื่องนั้นน่ะเหรอคือว่าตับที่ครูเตรียมไว้เป็นอาหารให้เด็กคนนี้มันน่าอร่อยมากนะจ้ะ ครูก็เลยเผลอกินไปกับเขาด้วย
อ๋อ
ครูเลยท้องเสียขนาดหนักเลยล่ะ <laughs> นึกว่ามันจะเหมือนกับพวกตับแบบซาชิมิซะอีกเราไม่ควรจะกินของดิบๆแบบสุ่มสี่สุ่มห้าสิเนอะช่วงนี้ท้องของครูก็เลยมีปัญหาอยู่บ่อยๆนะ <laughs> ขอโทษจ้ะ
อิชิเอะจังวันนี้ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับซอมบี้เลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
อย่างนั้นเหรอ ที่จริงฉันมีเรื่องสนุกจะเล่าให้ฟังนะ
ฮะ
คือว่าฉันน่ะเป็นคนจมูกดีมากเลยใช่ไหมล่ะ
อย่างนั้นเหรอ
ก็เมื่อวานนี้ตอนขากลับนะนะ ฉันได้กลิ่นที่แปลกประหลาดมากๆจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะ
เหรอ
จะอธิบายยังไงดีนะ ถ้าให้พูดตรงๆฉันว่าเหมือนกลิ่นเนื้อคนต้มเลย
นี่เดี๋ยวก่อนนะ
หืม
มิโกะขอถามหน่อยเถอะว่าเธอเคยได้กลิ่นเนื้อคนต้มด้วยเหรอ
ก็ต้องไม่เคยอยู่แล้วละสิ แค่จินตนาการเอาน่ะ
เฮ้ยไปเอาแรงจินตนาการแบบนั้นมาจากไหนแถมใช้ผิดวิธีอีก
เอาละยังไงก็ช่วยเล่าต่อด้วยแล้วกันนะ
จ้า พอฉันเดินไปตามทิศทางที่กลิ่นมันโชยฟุ้งออกมาก็มาเจอกับบ้านหลังหนึ่งเข้าน่ะ อะ แล้วฉันก็เลยแอบมองดูข้างใน แล้วก็ได้เห็น
เฮ้ย เฮ้เฮ้แบบนี้ชักจะน่าตื่นเต้นขึ้นมาแล้วสิ
แล้วเธอทำยังไงต่อเหรอ
ก็ยังแอบมองต่อไปนะสิจ๊ะแต่ว่า
นี่เธอน่ะ
อ๋อ อะอะ
มีอะไรกับบ้านฉันเหรอ
ใครก็ได้ช่วยหนูที
แหม <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆอะ ได้กลิ่นน้ำซุปกับเศษกระดูกในถังขยะถึงกับคิดว่าบ้านของพวกเรามีซอมบี้เลยเหรอ
สงสัยว่าเราก็ต้องระวังเรื่องกลิ่นหน่อยแล้วล่ะ <laughs>
เออคือเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่เหรอคะ
คือว่าสามีของฉันน่ะลาออกจากบริษัทมาเปิดร้านราเมงนะจ๊ะ เพราะอย่างนั้นตอนนี้เขาก็เลยพยายามคิดค้นสูตรน้ำซุปที่เป็นเอกลักษณ์ทั้งวันทั้งคืนเลยล่ะ นี่จ้ะ
ชะตาคงนำพาหนูมาที่นี่ ลองชิมดูหน่อยเถอะนะ
กลิ่นมันอาจจะเหม็นแต่ว่าต้องอร่อยแน่จ้ะ
อืม อืม
เอาสิไม่ต้องเกรงใจหรอก
ค่ะค่ะค่ะ อ้า พอเข้าปากไปคำหนึ่งแล้วฉันก็อยู่ทานไม่ได้เลยล่ะ
<laughs> เท่าที่ฟังจากที่เล่าควรเป็นซุปกระดูกหมูสินะ
เพิ่งจะเคยทานรสชาติแบบนั้นเป็นครั้งแรกเลย อ้า
เฮ้ย เออนี่มิโกะนี่เธอกำลังเล่าเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
กำลังเล่าว่าราเมงนั้นน่ะอร่อยมากๆเลย
ตกลงไม่ใช่เรื่องซอมบี้หรอกเหรอ
แต่ว่าราเมงนั่นน่ะจะต้องอร่อยกว่าซอมบี้แน่ๆเลยล่ะ
ฮะโอ้ยเอาไปเปรียบเทียบกันได้ไงเนี่ย เฮ้ย ซอมบี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะเจอได้ง่ายๆเลยเนาะแต่สักวันฉันจะต้องหาให้เจอให้ได้คอยดู
อืม แต่ว่ามันจะมีอยู่จริงๆอะเหรอ เมโลจังคิดว่าไงเหรอ
อันที่จริงก็มีซอมบี้มาอาศัยอยู่ที่บ้านฉันตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วล่ะ
ฮะ
อะ
จริงเหรอเนี่ย
ทำไมเหรอ
ยา ฮะพูดจริงเหรอ ช่วยพาพวกฉันไปดูหน่อยสิ
ได้แต่เขาอาจจะออกไปข้างนอกไม่อยู่บ้านก็ได้นะ
งั้นถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานหน่อยสิแล้วส่งไปลงหนังสือมอรายเดือนกัน
ทำแบบนั้นจะล่วงล้ำสิทธิส่วนบุคคลมากไปนะ
ซอมบี้จะมีสิทธิส่วนบุคคลได้ไงเล่า
ไม่ใช่บ้านฉันเองก็มีสิทธิตรงนั้นนะเพราะว่าวัดต้องบริการอะไรหลายๆอย่างให้ลูกค้า
ฮะ ว่าแต่เมื่อกี้เธอบอกว่าซอมบี้ออกไปข้างนอกเหรอเอาไปได้ด้วยเหรอ
อืม อ๋อเห็นเขาบอกว่าจำเป็นต้องหมั่นออกกำลังกายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้นี่ไม่ใช่ตัวที่ชอบทำลายคนแล้วกินเนื้อคนหรอกเหรอ
ไม่หรอกฉันเห็นเขากินแต่ใบไฮเดรนเยียอย่างเดียวคงเป็นมังสวิรัติละมั้ง
มังสวิรัติโอ้ยใช้ชีวิตผิดกับซอมบี้ทั่วไปมากนะเนี่ย
จำได้ว่าเขาเคยบอกว่าอยากจะเป็นเด็กผู้หญิงทั่วไปมากกว่าซอมบี้ทั่วไปนะนะ
พูดอะไรไม่เห็นเข้าใจเลย เขาเป็นซอมบี้จริงๆอะเหรอ
พี่ฉันบอกว่าอย่างนั้นน่ะ
พี่เหรอ ที่แท้ก็พี่ชายจอมเพี้ยนของเธอเองเหรอ โอ้ยอยากจุ๊บจุ๊บกับซอมบี้สาวจังเลย เขาเคยพูดแบบนั้นไม่ใช่เหรอ โถ่เอ้ยสงสัยแต่งเรื่องขึ้นมาเองมั้ง
ไม่รู้ เดี๋ยวฉันต้องไปซื้อกับข้าวอีกกลับกันเถอะ
อ่า ชอ นึกว่าพวกเราจะได้เป็นคนดังในชั่วข้ามคืนซะอีก จริงๆเลย พี่ชายของเธอเนี่ย น่าจะบอกคุณแม่ให้อบรมนิสัยเขาให้ดีกว่านี้หน่อยนะ
เฮ้ย อิจิเอะจัง
ฮะ
ก็บ้านเมโลจังนะ
อะ เออโทษนะ
อ่า
อืม
เออ ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก ใช่ ในครอบครัวของฉันไม่มีแม่อยู่ด้วย เพราะว่าท่านจากไปตั้งแต่ก่อนที่ฉันจะเริ่มจำความได้ ฉันก็เลยไม่ค่อยมีความทรงจำเกี่ยวกับแม่เท่าไหร่ หืม อืม ฮะ แต่ว่ามีความทรงจำเกี่ยวกับแม่ที่ฉันจำได้อยู่เรื่องหนึ่ง อ้อ นั่นก็คือ
ตายจริง เป็นไข้เหรอลูก อ้าวไม่ไหวเลย เรานี่นะ แบบนี้จะวัดอุณหภูมิได้ยังไงล่ะเนอะ
มือ ที่ฉันจำได้คือมือเย็นๆของแม่ที่มีผ้าพันแผลพันอยู่ ฮ่อ
ทำไมเล่า ฉันก็แค่มายืมดีวีดีเหมือนอย่างเคยเท่านั้นเองนะ
ฮะ
ถ้างั้นก็รีบๆเอากลับไปซะสิ
แต่นานๆทีฉันก็อยากนั่งดูดีวีดีกับนายบ้างนี่นา
ก็บอกแล้วไงว่าวันนี้
หมูนี่ทำตัวเย็นชาจังเลยเนาะ
ฮะ
แต่ว่าฉันไม่สนหรอก
วันโกะท่าทางแปลกๆนะเธอ
ยังไงฉันก็ไม่ถอยให้ง่ายๆหรอกนะ
อ๋อ
เอ๊ะ
ไม่มีอะไร
ฮ่าคุยกับเธอทีไรสมองฉันปั่นป่วนทุกทีเลย
สงสัยสมองเน่าไปแล้วละมั้งเหมือนพวกซอมบี้ไงอะ
เอ๊ะจริงเหรอ
ดีใจอะไรของนายฮะฉันแค่พูดเล่นเท่านั้นเลยย่ะ
ฮ่า
ว่าแล้วเชียว
อืม พี่ชายเราเนี่ยเอาของแปลกๆมาเป็นของไหว้อีกแล้ว ให้ตายสิในหัวเขาคิดอะไรอยู่กันแน่นะ อืม อืม เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว
อ้าวเมโลจัง
ฮ่อ
กลับมาแล้วเหรอ
คุณเรอา กลับมาแล้วค่ะว่าแต่มีธุระอะไรที่สุสานเหรอคะ
อืม ไม่มีธุระอะไรหรอกจ้ะ แต่ว่าพอดีมีแขกมาหาฟุรุยะคุง ฉันเลยออกมาน่ะ
อ๋อ
บางครั้งฉันก็รู้สึกกังวลเหมือนกันนะ
เอ๊ะ
ว่าฉันกำลังทำความเดือดร้อนให้กับฟุรุยะคุงและคนรอบข้างอยู่หรือเปล่า
เออ ไม่ค่ะไม่ใช่แบบนั้นหรอก
เออเออขอโทษนะที่ฉันพูดอะไรแปลกๆแล้วเมรุจังมาทำอะไร อ๋อมาไหว้เหรอ
มาไหว้ค่ะ หลุมศพแม่
อ๋อ งงั้นเหรอ มิน่าล่ะถึงว่าไม่เคยเห็นคุณแม่เลย เป็นอย่างนี้นี่เอง เมรุจังเก่งจังเลยนะ ทำงานบ้านเป็นทุกอย่างเลยใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะหนูรับหน้าที่นี้มาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ
ส่วนฉันน่ะถูกเลี้ยงมาแบบมีคนคอย take care ตลอดพอเห็นเมรุจังทำอะไรเองหมดทุกอย่างแล้วรู้สึกนับถือจังเลย
แต่ ถ้าหากพวกผู้ชายที่บ้านตั้งใจกันมากกว่านี้หน่อยหนูก็คงจะสบายขึ้นบ้างล่ะ
ฮะช่วย
<laughs> อ่าจริงสิ งั้นจากนี้ไปให้ฉันเป็นลูกมือช่วยทำงานบ้านด้วยคนนะ
เอ๊ะ เออ แบบนั้นคงไม่ดีหรอกค่ะ
ทำไมล่ะ มันจะไม่ดีได้ยังไง ที่สำคัญฉันก็อยากจะลองทำอยู่แล้วด้วย นะ เมรุจัง ขอร้องนะจ๊ะ
ฮะ
นะ เมรุจัง
อ๋อ ฮะ อืม
ชัยโย
อ๋อ
อ้าวเป็นอะไรไปเหรอ ทำไมถึงก้มหน้าแบบนั้นล่ะ อ้าหน้าแดงแจ๋เลย เป็นไข้หรือเปล่าจ๊ะ
เย็นจัง ฮะ
อุ๊ย เออตายจริง ฉันเป็นซอมบี้นี่ ถึงจะใช้มือแตะหน้าผากก็ไม่รู้อุณหภูมิอยู่ดีเนอะ
อ๋อ คุณแม่ฮะ อ๋อฮะ อุ๊ย
แม่เหรอ
เออไม่ ไม่ไม่ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวสิ อ๋อ เมโรจังลืมของเอาไว้แน่
คุณเรอา ขอโทษนะคะ
เอาละเสร็จแล้วจ้า ทำกับข้าวกันเถอะ
ทำไมตอนนั้น ทำไมตอนนั้นฉันถึงได้เรียกเขาอย่างนั้นนะ แต่ว่า ฉันรู้สึกได้อย่างชัดเจนจริงๆค่ะ
เนี่ยนะซอมบี้
สวยจังเลยเนาะ
เฮ้ย ฉันว่าพี่เธอแต่งเรื่องแง่ๆเลย
เงาของแม่ จากตัวของคุณเรอานะ
一つだけ叶うのなら君の手の中揺れる小さな花でいたい。初めて見る眩しいこの世界で君ともしはぐれたとしてもきっと見つけ出して。目覚めたらそばにいるよ。明日も。
ไม่รู้จัง ทำไมทำหน้าซึมแบบนั้นล่ะ
คุณซังกะ
คะ
ดูจังหวะหน่อยดูจังหวะหน่อย
เอ๊ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ ซังกะเรอาตอนต่อไปตอนที่สิบ ความรู้สึกอันแรงกล้า
เฮ้ย อย่าลืมดูนะทุกคน
เมโรจัง นี่หรือว่าเธอไม่สนุกเพราะฉันกับคุณบันโกะเข้ามาร่วมวงด้วยงั้นเหรอ
คุณซังกะ